สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่รายการมหาศาสตร์นะครับผ่านทาง Share TV สถานีแห่งการแบ่งปันนะครับวันนี้อยู่ผมใหม่วิชัยพึ่งแม้นะครับซึ่งเรากลับมาจะเจอคุณผู้ชมนะครับทุกๆวันอังคารจนถึงวันศุกร์ช่วงเวลาเที่ยงตรงนะครับจนถึงบ่ายโมงเอง ซึ่งเราจะมีการนำเสนอนะครับเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับความเชื่อโชคลางแล้วก็การดูดวงในรายการของเราด้วยครับแล้ววันนี้นะครับก็เดินทางเข้าสู่ในวันที่ 2 มกราคมแล้วด้วยนั่นเองนะครับก็ใครที่ติดตามชมรายการของเราอยู่นะฮะติดตามชมได้นะครับทางจานดาวเทียม PSI ช่อง 72 ครับหรือว่าจะเป็นจานดาวเทียม DTV และ OK ครับติดตามชมได้นะฮะทางช่อง 26 ครับ True TV ติดตามชมได้นะครับทางช่อง 22 กล่องรับสัญญาณดาวเทียม Gmmz ครับติดตามชมได้ครับทางช่อง 221 และกล่องรับสัญญาณดาวเทียม Sunbox ครับติดตามชมได้นะครับทางช่อง 66 และ 67 นั่นเองครับซึ่งวันนี้นะฮะก็วันพุธที่ 2 มกราคมนะฮะยังคงเป็นหน้าที่นะฮะของแม่ยุนะครับขอต้อนรับครับ แม่ยุพินทัพประสบสวัสดีครับแหมวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวัน
สวัสดีค่ะ ค่ะ
สีเสื้อของเราไม่ต่างกันเลยนะฮะ <laughs> ดูจากสีเสื้อ <laughs> ที่ใส่มาวันนี้นะฮะเข้ากันดิบดีเลยนะฮะแหมเข้ากับบรรยากาศนะฮะให้สดใสด้วย
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับว่าเป็นการบอกฤกษ์งามยามดีให้กับคุณผู้ชมหลาย
ค่ะ
ๆ ท่านเมื่อวานนี้ที่ผ่านไปในวันที่ 1 มกราคมเข้าสู่ในปี
ใช่
2556 แล้วด้วย
56 ค่ะ วันปีใหม่นะคะ
ใช่แล้วครับใครที่ติดตามชมรายการของเราเมื่อวานนี้
ค่ะ
คงบอกว่าได้ทราบดวงชะตาของตัวเองไปแล้วนะฮะใน
ค่ะ
6 ปีนักษัตริย์แต่เรายังเหลือนะครับอีก
อีก 6 นักษัตริย์ค่ะ
6 นักษัตริย์นั่นเองนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ก็คือชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงนั่นเองครับเราก็ได้พูดถึงนะครับครบแล้วด้วยนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับหน้าที่การงานการเงินความรัก
ค่ะ ขาน เถาะมะโรงมะเส็งค่ะ ค่ะ การเงินความรักโชคลาภและสุขภาพค่ะ
โชคลาภแล้วก็สุขภาพนั่นเองนะฮะว่าพื้นดวงนะครับในปีนี้ต้นปีนี้คุณจะเป็นยังไงเราก็นำมาบอกกันแล้วครับสำหรับในวันนี้ครับเราก็ยังคงติดค้างคุณผู้ชมไว้อีก 6 ใช่แล้วนั่นเองนะฮะก็คือปีมะเมีย
ค่ะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ค่ะ ค่ะ อีก 6 นักษัตริย์ค่ะ ค่ะ
ปีมะแม ปีวอก
ค่ะ
ปีระกา ปีจอ
ค่ะ
แล้วก็ปีกุลครับใครที่บอกว่า 6 นักษัตริย์นี้เมื่อวานไม่ทราบ วันนี้เรานำมาบอกกันแล้วด้วยนะ
ค่ะ เรา ทราบแน่นอนวันนี้ค่ะ
ยังไงแล้วติดตามกันให้ดีแล้วกันนะฮะว่าใครครับที่ อยู่ในปีนักษัตริย์ไหนแล้วดวงชะตาของคุณในช่วงนี้จะเป็นยังไงนะครับเรานำมาบอกกันอย่างแน่นอนครับเอาล่ะ
ค่ะ ใช่
เหมือนเคยฮะข้ามสู่ปี
ค่ะ
2556 ผู้สนับสนุนใจดีของเราก็ยังอยู่ครับแม่ครับ
ยังอยู่กับเราเหมือนเดิมค่ะ DSA ค่ะ
ใช่แล้วครับแหม ใช่แล้วครับ เอาล่ะ ผลิตภัณฑ์ DSA นะครับ ผลิตภัณฑ์บำรุงสายตา และก็บำรุงสมองนะครับซึ่งใครนะครับที่ตอนนี้กำลังเดินทางกลับ
ค่ะ สมองค่ะ
คือตอนนี้หลาย ๆ คนอาจจะเริ่มทำงานในวันนี้หรือว่าหลาย
ค่ะใช
ๆ คน่บางบริษัทเนี่ยอาจจะหยุดถึงวันนี้
ค่ะ
กำลังเดินทางกลับนะ ในเรื่องของการขับรถครับแม่
ต้องระวังอุบัติเหตุนะคะ
โอ้โห
รถเนืองแน่นมาก รถเยอะมาก
ใช่
ๆ นะคะ
เพราะว่ารถที่ทยอยเข้ามา
ค่ะ อืม
ในกรุงเทพมหานครเนี่ยทุกๆเส้นทางเลยนะ
ค่ะ ใช
ภาค่อีสาน ภาคเหนือ ภาคใต้เนี่ยคือแบบ
ภาคใต้
อยากจะให้คุณผู้ชมระมัดระวังในเรื่องของการขับรถใช่แล้วนั่นเองนะฮะ
ใช่อุบัติเหตุค่ะ นะคะ
และที่สำคัญครับสิ่งหนึ่งเลยที่มันเกิดขึ้น
ค่ะ
นั่นคือในเรื่องของการมองเห็น
ใช่ๆสายตาความจำค่ะ
แล้วก็ความจำ ใช่แล้วครับ ถ้าสมมุติว่าคุณเนี่ยโอ้โหอ่อนเพลีย
อืม
ง่วง
ใช่
ระบบสมองของคุณทำงานไม่ดี
ค่ะ
ขับรถเนี่ยอันตรายมากๆไม่ใช่เฉพาะคุณนะครับ
ๆใช่อันตรายค่ะ
คนที่
ที่ร่วมทางมาด้วยร่วมนั่งมากับเรานะคะ
ร่วมทางมาด้วย แล้วยังไม่หมดแม่
ค่ะ
คนที่สัญจรมาในเส้นทาง่เดียวกัน
ใช่ ใชๆเส้นทางเดียวกันนะคะ
ใช่ครับอ่ะเอาเป็นว่าใครที่สนใจนะครับผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้นะฮะนำมาบอกต่อกันด้วยตั้งแต่ต้นปีเลย
ค่ะ ใช่
0913015301 นะฮะซึ่งถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์นะครับที่อยากจะบอกต่อสำหรับคุณผู้ชมที่เอาไปให้คนที่คุณรัก
ใช่ค่ะ ค่ะ
หรือว่าน้องๆช่วงนี้ครับพอเปิดมาในปี 2556 ปุ๊บเริ่มเรียนกันใหม่
ค่ะ เริ่มเรียนใหม่หนัก
พอเรียนใหม่ปุ๊บสิ้นเดือนนี้ฮะ
ๆแล้วค่ะสิ้นเดือน สอบ
สอ
ใช่
บแล้วยังไม่พอครับแม่ครับคือในเรื่องของการสอบเนี่ยสอบพวก
อือฮึ ค่ะ
สอบแอดมิชชั่นเนี่ย
ใช่
กำลังจะใกล้เข้ามาแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คงจะต้องบำรุงกันหน่อยนะฮะคุณแม่
ใช่ใช้สมองมากค่ะ
หลาย ๆ ท่านนะครับก็คงจะต้องหาผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับมาให้ลูกๆของคุณได้เป็นตัวช่วยกันบ้างนั่นเองครับเอาล่ะคุณผู้ชมวันนี้อย่างที่บอกครับวกกลับมาในเรื่องของการตรวจดวงชะตานะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นการตรวจดวงชะตาแบบพื้นฐาน
ค่ะ
ในรายการของเรานะครับว่าในปีนี้นะครับอีก 6 ปีนักษัตริย์ที่เหลือจะมีอะไรบ้างมาเริ่มต้นเลยไหมฮะแม่
ค่ะ ใช่ค่ะ ได้เลย ได้เลยค่ะ
มาเริ่มต้นนะครับกันที่ปีมะเมียนั่นเองหรือว่าปีม้า
ค่ะ มะเมียค่ะสำหรับคนที่เกิดค่ะมะเมียนะคะ
ครับ
ม้าค่ะ การงานนะคะเริ่มที่ไกล
อืม
การงานก่อนนะคะ
ครับ
การงานราบรื่นดีค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็น ธุรกิจเล็กใหญ่ ปีนี้นะคะจะประสบความสำเร็จค่ะ
อืม อืม
ด้วยการลงทุนลงแรงมาเนี่ย ที่ทำ ๆ มาเนี่ย
อืม
ตอนเนี้ย ด้วยฝีมือของเราเองแล้ว
คือถ้าสมมติว่าใครลงทุนตอนนี้หรือว่าใครที่ประสบ
เออ อือฮึ ที่ลงทุนที่ผ่านมาปีที่แล้ว
อ๋อที่ผ่านมาครับมันจะเห็นผลในปีนี้อืม
มาปีนี้ใช่ ๆมาปีนี้จะเห็นผลเลยค่ะ
ครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้
อืม
เขาเรียกอะไรอะให้ความ
ความช่วยเหลือ
ช่วยเหลือ
อืม
อุปถัมภ์เรา
อ๋อครับ
คือมองเราเป็นคนที่มีฝีมืออะค่ะ
อืมคือเราเนี่ยแสดงศักยภาพ
นะคะมีฝีมือไม่ว่าจะทำงานใช่ๆๆใช่
ให้คนอื่นเห็นเจ้านายก็ต้องเห็นความดีอยู่แล้วแหละ
แล้วเขาก็มอบหมายงานใหญ่ ๆ ให้เรา
อืม
นะ ปีนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
อาจจะต้องหนักนิดนึงนะแต่หนักในเรื่องของหน้าที่เนี่ยมันจะเป็น
หนักนิดหนึ่งหน้าที่การงานที่ดีอะค่ะ
ครับ
นะคะ
อืม
แล้วมาเรื่องการเงินล่ะ
ครับ
การเงินเป็นยังไงบ้าง เรื่องการเงินเริ่มดีแล้ว จากเมื่อปีที่แล้วไม่ค่อยสักเท่าไหร่
อืม อืม
ปีนี้มาเริ่มดีแล้ว คนเข้ามาช่วยเหลือเรา
หมายถึงว่าเมื่อปีที่แล้วคนที่เกิดปีมะเมียเนี่ยเขาจะไม่
ใช่ มาเมียไม่ค่อยสักเท่าไหร่เรื่องการเงินนะคะ
อืมแต่ปีนี้โอเคแล้ว
ปีนี้เริ่มค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะคะ
อ๋อโอเค
จะดีขึ้นเป็นลำดับนะคะ
ครับ
ค่ะ และจะมีคนมาคอยช่วยเหลือเรื่องอะไรเรื่องการเงินเนี่ยค่ะ
อืม
มีคน
อืม
คอยช่วยเหลืออยู่นะคะ
ครับ
จะมีรายได้เข้ามามากมายหลายทางด้วยค่ะนะคะสำหรับคนปีมะเมียปีม้านะคะ
อืม โอ้โฮ ครับ
ค่ะ
ในเรื่องอื่นๆนะครับในเรื่องของความรัก
เรื่องอื่นๆ เรื่องของความรักนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วราบรื่นดีค่ะ
อืม
มีเรื่องที่น่ายินดีนะคะ
ครับ
สำหรับคนปีมะเมียหรือปีม้านะคะ มีเรื่องที่น่ายินดี
ครับ คือหมายถึงว่า
ในครอบครัวนะคะ
อ๋อ
ช่วงนี้ได้สังสรรค์กันบ่อยขึ้น ได้พบปะ
อืม อา
ญาติพี่น้องครอบครัวทำให้อบอุ่น มีการรักใคร่กันดีขึ้นนะคะ
อืม อืมอาจจะแบบว่าพบปะกันคือนานๆไม่ค่อยได้เจอกัน
ใช่ ปกติแล้วไม่ค่อยได้เจอกันสักเท่าไหร่ด้วยหน้าที่และการงานนะคะแต่มาปีนี้จะบ่อยขึ้นนะคะ
อืม อืม
จะพบกันบ่อยขึ้นมากนะคะ
อืม ครับ
แล้วเรื่องโชคลาภล่ะ
อ้อ
เรื่องโชคลาภเนาะมีไหมอ่ะ
อันนี้ก็ คือ <chuckles> แม่แป๊บหนึ่งนะครับคือเรื่องของโชคลาภเนี่ยคือคนไทยนะ
ใช่
คือใจเย็น <laughs> ยิ่งวันที่16 30นี่นะ
จะยึดมากจะถือมากเลยโชคลาภอุ๊ย ใช่โอ้โหแล้วก็เป็นรายวันก็มีนะน้องใหม่
ปก เออเดี๋ยวนี้มีรายวันด้วย <chuckles> อาเอาเดี๋ยวต้องฟังให้ดีนะคนที่เกิดปีมะเมียนะครับ
ใช่ รายวัน รายวันนะคะ รายวันค่ะ ค่ะ คนปีมะเมียนะคะ ปีนี้โชคลาภไม่มีเลย เขาบอกว่าอย่าหลงงมงายนะ ไปไหว้ตรงนั้นตรงนี้
อ๋อ
อุ๊ย เห็นตัวเลขแล้วไม่ใช่นะอย่านะ
เออไปขูดบางคนไปขูดไปกับอะไรอย่างงี้บ้าง
ไม่ใช่ จับไอ้ตัว เขาเรียกอะไรอะ อุทัยเทวีมานอนหงายทาแป้ง
<laughs>
แล้วมองเห็นตัวเลข ไม่ใช่นะคะ อันนี้ไม่เอานะ ไม่ใช่นะ
<laughs> บางคนไม่รู้
ไม่ใช่ปีของคุณนะ
คือบางคนเนี่ยไม่รู้ไงครับแม่ว่าเอ๊ะจะเอาวิธีไหนดีนะวันพรุ่งนี้ก็จะออกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เห็นอะไรก็เป็นตัวเลขแหละ
<chuckles> อย่างงี้มันก็ไม่โอเคเนาะ
<laughs> ไม่ใช่นะคะไม่ใช่ ไม่โอเคค่ะนะคะ
อาครับ
เรื่องสุขภาพเนาะเอามาสุขภาพ
อืม
สุขภาพก็ไม่ค่อยดีเลย ความรักไม่ค่อยดี สุขภาพก็ไม่ค่อยดีด้วยนะคะ
โอ้โฮ แต่
จะเจ็บป่วยบ่อยๆอ่ะ
อืม
ปีนี้นะคะ คนปีม้าจะป่วยไข้บ่อยมากนะคะ
อืมอะยังไงก็ช่วงนี้
ค่ะ ต้องหมั่นคอยดูแลตัวเองนะคะคอยดูแล
ครับ
แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ การเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย มันเป็นอะไรที่เนาะ ค่อนข้างแบบ
คือมันเจ็บป่วยปุ๊บทุกอย่างมันก็อาจจะมีผลกระทบ
ไม่ค่อยดีเลยอ่ะ มันรวนไปหมดอะเนาะ ทุกอย่างมันรวนไปหมดไง
เนาะ
เป็นอันว่าคนที่เกิดปีม้าปีนี้นะคะปีมะแม
ครับ
มา ปีมะโรง เอ้ยขอโทษค่ะปีมะเมียค่ะ
ปีมะเมียครับ
ต้องดูแลตัวเองดีๆนะคะ
อืม
อย่า คิดว่า ร่างกายและสุขภาพไม่สำคัญนะคะสำคัญนะคะ
ริบบิ้น อืม ครับ
สุขภาพไม่ดีอะไรมันก็รวนไปหมดเนาะ
อืม
หน้าที่การงานการเงินโชคลาภ
อืม <chuckles>
ความรักทุกเรื่องเนาะ
ครับ
มันรวมไปด้วยเลย
อืมแต่ก็ยังถือว่าโอเคนะครับในเรื่องของการงานกับ
ค่ะ ยังการงานดีมากเลยค่ะ
การเงินเนี่ยเขาโอเคนะครับ
เขาโอเคค่ะการงานกับการเงินแต่ว่าโชคลาภสุขภาพความรัก
แต่ใน <chuckles> 3อันหลังเนี่ย <chuckles> ความรัก ไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยสักเท่าไหร่นะคะ
อืม
แต่ก็ไม่เป็นไรเราคิดดีทำดีเนาะ
อืม ใช่
มีสติทุกอย่างมาเองค่ะ
คือจริงๆ คือจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยการงานดีนะแล้วก็หมั่นดูแลตัวเองนะสุขภาพของคุณก็ดีอยู่เหมือนทุกๆวันที่คุณใช้ชีวิตอยู่แหละครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ยังไงก็ฝากไว้สำหรับคนที่เกิดปีมะเมียนเองครับมาต่อกันเลยดีกว่าครับกับสำหรับปีมะแม
ค่ะ ค่ะปีมะแมนะคะการงานปีแพะเนี่ยค่ะ
ปีแพะ อืม
ปีแพะเมื่อปีที่แล้วดีมากเลย
ครับ
พอมาปีนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ
อ้าว
ช่วงนี้อาจจะปะทะคารมกับครอบครัวบ่อยมากนะคะค่ะมีปากมีเสียง
โอ้โฮ <chuckles> อืม
ทำอะไรก็ขัดแย้งกันหมดนะคะ
ครับ
ปีนี้
อืม
หน้าที่การงานก็ไม่ค่อยจะราบรื่นสักเท่าไหร่นะคะ
อืม
ค่ะเจอแต่ปัญหาค่ะ
อืม
การถูกเอารัดเอาเปรียบ
อืม
นะคะ ถูกฉ้อโกงถูกโกงนะคะ
อืม
คนปีมะเมียมะแมปีนี้ไม่ค่อย
โอเคในเรื่องของการงานเนาะเอาเป็นว่าใครที่เกิด
สักเท่าไหร่ ค่ะ
ปีมะแมในปีนี้นะครับ
ค่ะไม่เหมือนปีที่ผ่านมานะ
คือ ครับในเรื่องของการทำงานคุณจะต้องมีการวางแผนในการลงทุนหรือ่ว่ามีเขาเรียกว่า
ค่ะ ใช ใช่
มีสติอะสติในการทำงานในทุกๆอย่างที่คุณทำเพราะว่าอย่างที่ดวงปรากฏออกมาเนี่ยคือในเรื่องของการฉ้อโกง
ใช่ต้องมีสตินะคะ มันจะวุ่นวายเหนื่อยใจ
ปัญหานู่นต่างๆนานา
ปัญหาเยอะแยะมามากมายนะคะ
ครับ
การเงินล่ะ การเงิน จะต้องใช้เขาบอกว่าใช้กำลังแรงเราอะมันถึงจะได้อะ
อืม อืม อืม
เพียงอย่างเดียวอะตัวเราต้องช่วยเหลือตัวเราเองเท่านั้นน่ะค่ะ
โอ้โฮ
นะคะหวังพึ่งพาคนอื่น
ไม่ได้
ไม่ได้เลยค่ะไม่ได้ล่ะ
อืมอา แล้ว
อะไรก็ติดขัดไปหมดไม่ง่ายไม่สะดวกเลย
อืม ครับ
หนี้สินก็ยังสะสางไม่จบเลยตั้งแต่ปีที่แล้วที่ผ่านมาปี55พอมาปี56ปุ๊บก็ยังคั่งค้างอยู่
แล้ว อืม อืม
มันอะไรมันไม่ค่อยดีเนาะ
อืม
แล้วก็ความรักล่ะ เรื่องของความรักก็นั่นน่ะ มีน้อยอกน้อยใจกัน ไม่ค่อยเข้าใจกันสักเท่าไหร่เนี่ยผ่านมาตั้งแต่แรกแล้ว
<chuckles> เออ
ผ่านมาตั้งแต่งานแล้ว
<laughs> กำลังจะบอกเลยว่าเอ๊ะ
แล้วมาเรื่องความรักอีกดูสิเนี่ย
<chuckles> ดูจากปีมะแมแล้วตั้งแต่
ไม่ค่อยจะมีความสุขเลย
อืม
เรื่องความรักนะถูกแทรกแซงอยู่เรื่อยมีมือที่สาม
อืม
มาทำลาย
อืม
ทำให้ความรักมันมีอุปสรรคและมีเรื่องมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ
อืม
แล้วโชคลาภล่ะ
อืม
เรื่องนี้เรื่องใหญ่อีกแล้ว
ใช่ <chuckles>
เห็นไหมเรื่องใหญ่สำหรับคนปีมะแมแต่
เออ ก็ไม่มี <chuckles>
ไม่มี น้องใหม่ไม่มีค่ะเป็นช่วงที่ต้องใช้ความสามารถเหมือนการงานอีกแล้วต้องใช้ความสามารถของตัวเองความขยันและความอดทนของตัวเองเท่านั้น
อืม อืม
ที่จะได้มานะคะ
ครับ
แล้วเขาบอกว่าทำอะไรอย่าคิดเพ้อเจ้อ
อืม
ไม่ได้ไม่ได้
อย่าจินตนาการสูง
เออไม่ได้นะจะเห็นนู่นอุ๊ยมีตัวเลขวันนี้พรุ่งนี้รางวัลที่1แน่เลยพรุ่งนี้หวยออกรางวัลที่1ไม่ได้นะคะไม่ได้ค่ะ
เออ ไม่ได้นะครับครับ
ค่ะนะคะต้องใช้สตินิดนึงนะคะเรื่องโชคลาภอย่าไปหวังอย่างที่บอกงมงายไม่ได้นะคะ
ครับ ครับ
สุขภาพค่ะ
อืม
สุขภาพก็ยังน่าห่วงอยู่อีกอะคนปี
อืม
มะแมนะคะน่าห่วงมากเรื่องสุขภาพค่ะ
อืม ครับ โอ้โฮ
สุขภาพไม่ดีเอาเลยมีโรคประจำตัวต้องระวังโรคเก่ากำเริบอีกแล้วคนปีนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเลย
อืม โอ้โฮ ไม่ดีเลยอะ
เมื่อยปวดตามเนื้อตามตัวตามร่างกายเลยมันเหมือนเจ็บอะมัน
เออ
เจ็บจากการงานมาสุขภาพมันก็ยังเจ็บอีกอะน้องใหม่คิดดู
เออ อาก็เรียกได้ว่าในป
อืม ใชี่
มะแมนี้ <tsk> อาจจะไม่ใช่
ทุกอย่างทุกเรื่องทุกเวลาไม่ว่าจะกินจะนอนต้องระวังไปหมด
เออ อืม
กินมากไปก็ไม่ดี
ใช่
กินน้อยก็ไม่ดี
เออ
ทุกอย่างเป็นไปหมดเลยใช่ๆต้องใช้หาเวลานะคะหาเวลาออกกำลังกายบ้างมันจะช่วยร่างกายเราได้บ้างนะคะ
ต้องทำให้พอดีๆอืม อืม
นะ
ครับก็เรียกได้ว่าอาจจะไม่ใช่ปีของคุณก็ได้นะสำหรับปีคนที่เกิดปีมะแมเนาะ
ค่ะ ใช่ ปีนี้ไม่ใช่ปีทองของมะแมเลย
อืมอะแต่ถึงแม้ว่า
ถึงไม่
เราเนี่ยจะตรวจดวงชะตาไปแล้วนะหลายๆคนก็อาจจะเกิดขึ้นแต่หลายๆคนนะครับถ้าสมมุติว่าคุณเนี่ยปฏิบัติดีคิดดีทำดีทุกสิ่งทุกอย่างมันก็
ค่ะ ใช่ ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะตามมานะคะมันก็ดีดีดีมาค่ะมันจะดีตามมาเลยนะคะ
ใช่ครับ อืม แต่ที่เราดูเนี่ยคือเป็นพื้นดวง
ค่ะ เป็นพื้นดวงของเราค่ะให้เราคิดตระหนักว่า
โดยรวม ครับ อืม
เนี่ยดวงเราไม่ค่อยดีนะเราจะต้องอะไรล่ะข้างหน้าสิ่งที่ดี
อืม อืม
เราต้องทำละ
อืม
ทำสิ่งดีๆทุกอย่างมันจะดีมานะคะ
อืม คืออย่างบางคนเนี่ยพอได้ทราบปุ๊บคือตรวจดวงชะตาปุ๊บไม่ดีปุ๊บพอไม่ดีเสร็จปุ๊บอ้าวทีนี้แหละมันเลยรวนไปหมดเลยที่เรามาบอกว่าคือในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยคุณก็จะต้องหาทางแก้ไข
ค่ะ ค่ะ เออ ใช่รวนไปหมด คือ รู้จักแก้ไขค่ะ
เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของคุณต่อไป
เป็นแนวทางชี้ทางให้คุณรู้ว่าตรงนี้ตรงนี้นะ
อืม
คุณต้องแก้ไขอะไรบ้างสำหรับตัวคุณที่เกิดปีมะแมนะคะ
อืมอะยังไงก็ในเรื่องของการทำบุญก็ยังเป็นสิ่งที่สำคัญครั่บ
ค่ะ ค่ะ ใช ค่ะ
ก็ยังไงช่วงนี้
เก็บสะสมบุญไว้นะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ในช่วงนี้คนที่เกิดปีมะแมนะครับก็ต้อง
ค่ะ
รักษาสุขภาพทำบุญบ่อยๆออกกำลังกายอย่าไปเครียด
ใช่ ทำค่ะใช่ ค่ะ
อะก็อันนี้เป็นโดยรวมนะครับสำหรับคนที่เกิดปีมะแมนั่นเองนะฮะแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เป็นปีมะเมียนั่นเอง
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่
ในเบรกนี้ครับเราก็ได้ทราบไปแล้วนะครับสำหรับคนที่เกิดปีมะเมียปีมะแม
ค่ะ
และก็ในเบรกต่อไปฮะแม่ครับ
วอกค่ะ
ใครที่เกิดปีวอกแล้วก็ปีระกาคุณผู้ชมท่านใดที่เกิด2ปีนักษัตริย์นี้นะครับช่วงหน้าการเงินการงานความรักการ
ค่ะ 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 สุขภาพ
เสี่ยงดวงสุข่ภาพนะครับเรานำมาบอกคุณผู้ชมแน่นอนนะฮะส่วนช่วงนี้ครับพักเบรกกันสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันครับ
ใช ค่ะ ค่ะ ค่ะ